ใบหยักๆสวยๆเลยค่ะ แต่ละกอแต่ละต้นลักษณะใบเขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นขอตัดกอนี้เป็นกอสุดท้ายแล้วกันค่ะ ตัดง่ายกว่าอยู่ฝั่งข้างในนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเก็บคะน้าทะเลฤดูร้อนด้วยกันค่ะ ต้องรีบบอกว่าเป็นฤดูร้อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจผิด เพราะว่าเห็นชุดป้าอ้นก็คิดว่าจะเป็นฤดูหนาว ไม่ใช่ค่ะ ฤดูร้อนค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะ แล้วก็พอออกมาทางทะเล พอออกมาริมทะเลก็ลมทะเลค่ะ ก็เลยต้องใส่ชุดหนาๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ คะน้าทะเลช่วงนี้เขาเริ่มออกผลแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้ป้าอ้นจะเจอต้นอ่อนๆ ยอดอ่อนๆให้หลงเหลือให้ป้าอ้นได้เก็บหรือเปล่าค่ะ โอ้ดูค่ะ ลมแรงจริงๆ โหทุกคน ผักบุ้งทะเลหรือว่าผักโขมทะเลนะคะกำลังออกยอดอ่อนๆ น่ากินมากค่ะ นี่เรามาเจอกอนี้ที่ว่าทรายกลบนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นขอเกลี่ยทรายแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะทุกคน ไม่เสียเที่ยวที่เดินออกจากบ้านมานะคะ เพราะว่าหนาว กอนี้ถือว่ากอใหญ่มากเลยนะคะ ฝั่งนี้ป้าอ้นเกลี่ยยากค่ะ แล้วก็ไม่อยากเกลี่ยด้วยนะคะ เพราะว่าเขาหักค่ะ ก็เกลี่ยได้แค่นี้ก็ตัดเอาฝั่งนี้แล้วกันนะคะ ตัดได้หลายต้นอยู่ค่ะ โหปีนี้เป็นปีที่เก็บคะน้าหน่อแก้วได้ยาวนานนะคะ ของป้าอ้นนะคะ ต้นนี้มันเล็ดใหญ่กว่าต้นแรกที่ป้าอ้นให้ดูนะคะ ถั่วทะเลก็ออกดอกเต็มเลยค่ะ ถั่วชายหาด ก้านนี้สีม่วงสวยมากค่ะ เขายังอ่อนนะคะ แต่ว่าเขาขมแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าอ้นจะเก็บทั้งใบแล้วก็ ทั้งก้านอ่อนนะคะ ถ้าเจออีก เพราะว่าใบเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ ความจริงวันนี้ตั้งใจจะมาเก็บใบละค่ะ เพราะไม่คิดว่าจะเจอหน่อแก้วแบบนี้นะคะ โอ้ยนั่นหัก อุ้ย เขาเปราะมาก โอ้ยอันนี้อ่อนๆเอาไปด้วยค่ะ อันอยู่รอบนอก ตัดง่ายกว่าอยู่ฝั่งข้างในนะคะ แบบนี้เดี๋ยวป้าอ้นจะเอาไปแกงส้มนะคะ กินไปกินมาเพิ่งคิดได้ว่าเขาเหมือนไหลบัวค่ะ ตัดใบนะ ยอดสุดท้าย <laughs> มีดผิดด้าน โอ้ยนี่ค่ะ ใบหยักๆสวยๆเลยค่ะ อีกก้านหนึ่งฝั่งไหนเนาะ โอ้สวยมาก <laughs> กล้องหลุดโฟกัส เอาฝั่งนู้นไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ป้าอ้นไม่แน่ใจนะคะว่ารอยคนหักไปหรือว่ากวางน้อย มากิน นี่ค่ะ เดี๋ยวลองเกลี่ยดูนะคะว่ามี ต้นอ่อนๆให้เก็บหรือเปล่า ต้นอ่อนๆของป้าอ้นหมายถึง อวบๆค่ะ อันนี้โกยให้แล้วหักมาด้วยก็เลยเก็บ <laughs> หักมาด้วยหักแล้วก็เลยเก็บออกมาด้วย พอเขาอยู่ติดกันก็เลยมันดูยากค่ะมันตัดยาก มันเสาะแสะติดกันเกินก็นี่ค่ะ What? กอนี้ใบสวยค่ะ โหปีนี้อยากบอกว่าคะน้าทะเลสุดยอดเลยนะคะ อ๋อดูสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ สรุปแล้วที่เห็นคือรอยคนหักนะคะ เพราะเห็นรอยเท้า อ๋อดูสีของใบเขาสวยค่ะเอา อีกก้านหนึ่งทางนู้นนะคะ ค่ะ ไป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  นี่ ป้าอ้นขอแนะนำมือใหม่ที่หัดเก็บคะน้าทะเลนะคะ ถ้ามาเห็นกอแบบนี้นะคะ มีรอยคนตัดไปแล้ว แล้วก็ยอดนี้อ่อนคือสวยมากค่ะ แต่ว่าเขามีไม่กี่ใบนะคะ เราต้องปล่อยผ่านนะคะทุกคน ปล่อยให้เขาอะไรนะ เหมือนกับว่าปล่อยให้ใบเขาสังเคราะห์แสงแล้วก็อยู่เลี้ยงต้นต่อไปค่ะ เรามาเก็บต้นที่เขามีใบเยอะๆแบบนี้ดีกว่าค่ะ สวย เดี๋ยวป้าอ้นจะให้ดูความอลังการของใบคะน้าทะเลนะคะ นี่ค่ะทุกคน เขาใหญ่มาก อันนี้ยังมีใหญ่ได้กว่านี้อีกนะคะ แต่ป้าอ้นยังหาไม่เจอค่ะ ดูค่ะ ใหญ่สวย แล้วก็ นี่ยังมีใบอ่อนๆอีก เดี๋ยวเราเก็บไปสัก 2-3 ก้านนะคะ เก็บแป๊บเดียวก็ได้พอแล้วนะคะทุกคน เก็บไปเยอะก็เดี๋ยวจะกินไม่หมดก็อย่างว่านะคะ แต่ละกอแต่ละต้นลักษณะใบเขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นขอตัดกอนี้เป็นกอสุดท้ายแล้วกันค่ะ อีกสักใบไหม นี่อุ้ยดูเขาหลบ นี่ค่ะ เขาหลบอันอ่อนๆเยอะเลยค่ะ สวยมาก นี่คือผลงานสำหรับวันนี้ค่ะ เก็บแป๊บเดียวได้เต็มตะกร้าเลยนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ